สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับผู้ปกครอง ไว้ติดต่อกับทางโรงเรียน หรือติดตามข้อมูลของนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านวิชาการ ด้านพฤติกรรม ด้านสุขภาพ ด้านการใช้บริการต่างๆ ในโรงเรียน จากแอปพลิเคชันได้แบบเรียลไทม์ เริ่มตั้งแต่นักเรียนเข้าโรงเรียน ระบบจะส่งการแจ้งเตือนเข้าไปยังสมาร์ทโฟนของผู้ปกครองให้ทราบ สามารถแจ้งข่าวสารของโรงเรียน รวมไปถึงการแจ้งเตือนกิจกรรมที่มีส่วนร่วม แจ้งเตือนการเข้าห้องพยาบาลของนักเรียน ระบบจะแจ้งเตือนให้ผู้ปกครองทราบในทันที การเตือนล่วงหน้าของการบ้านออนไลน์ คุณครูจะส่งเนื้อหาออนไลน์มาให้นักเรียน และนักเรียนสามารถส่งการบ้านผ่านระบบได้ หากนักเรียนมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ผ่านระบบ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบออนไลน์เสร็จแล้วก็สามารถดูเฉลยออนไลน์ได้ทันที หลังจากส่งคำตอบแล้ว ท่านผู้ปกครองสามารถติดตามผลการเรียนและส่งคำตอบของนักเรียนผ่านแดชบอร์ดได้เลยค่ะ ในตัวแอปพลิเคชันยังทำให้นักเรียนใช้จ่ายในโรงเรียนง่ายขึ้น ผู้ปกครองสามารถเติมเงินไว้ในแอปพลิเคชัน เพื่อสั่งอาหารออนไลน์ล่วงหน้าให้กับนักเรียนได้ ไม่ใช่แค่เพียงการเติมเงินออนไลน์แต่เพียงอย่างเดียว ระบบของเราสามารถชำระค่าเทอมผ่านแอปพลิเคชันได้โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆ สะดวกสบาย โดยไม่ต้องเดินทางมาชำระที่โรงเรียน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน และสร้างความอุ่นใจให้กับผู้ปกครอง แอปพลิเคชันยังมีการแจ้งเตือนเข้าออกนอกโรงเรียนของนักเรียน และการรับส่งนักเรียนด้วยระบบ MCP Pick Up เมื่อท่านผู้ปกครองมาถึงโรงเรียนแล้ว ให้กดปุ่มรับนักเรียน ระบบจะแจ้งให้คุณครูพานักเรียนมายังจุดรับนักเรียน แล้วเมื่อรับนักเรียนแล้ว จะมีข้อความแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชันอีกครั้ง ท่านสามารถโหลดแอปพลิเคชันผ่านทาง QR Code ในเว็บไซต์ของโรงเรียน ระบบ iOS และ Android สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ